หย่อมหย่อมเสียงกรี๊ดเราจะเป็นเมโลดี้มากๆเลยนะคะ
ค่ะ ขอฝั่งซ้ายหน่อยค่ะ
เออ
ขอฝั่งขวาหน่อยค่ะ
อ่า
อย่างนี้
เอาฝั่งซ้ายอย่ายอมแพ้
เอาด้านหลังว่าไงคะด้านหลังอ่า
นี่ด้านหน้านี่แรงได้ใจจริงๆนะเสียงดีมาแต่ไกลเลยทีเดียว
ค่ะ
ค่ะอ่า
เอาล่ะนะคะ เดี๋ยวขอเชิญนะคะ หลังจากนี้เดี๋ยวจะขอเชิญทั้งสามท่านนะคะถ่ายภาพร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวขอเชิญตรงกลางเลยค่ะ ทั้งสามท่านเลยนะคะ นี่คือรางวัลดาราเดลี่ดิจิตอลเจน สองพันสิบห้า นะคะ ศิลปินดาราฝ่ายชายนะคะ
ใช่นะคะก็ยินดีด้วยนะคะกับทั้งสามท่านจริงๆนะคะ ก็มีได้ติดตามดูอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นต่อไปนะ เพราะว่าเรายังต้องมีลุ้นกันอยู่นะคะว่า the best the best ของค่ำคืนนี้จากยุคดิจิตอล
โอ้โห ลุ้นมากลุ้นมากจะเป็นแบบว่าใช่ที่ในใจหลายๆคนคิดอยู่ลุ้นอยู่หรือเปล่า
เออ เนาะเอ
อ่า
อ
ทางภาพด้านล่างเป็นไงคะครบไหมคะเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณทุกท่านด้านบนเวทีด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋ออ๋อขอขอมีมีดอกไม้ให้ด้วยอ๋อ
โอ้
ขอซีนนี้นิดนึง
ค่ะ
เออนะคะมีมีดอกไม้ไหมคะอ่าอ่าอันนี้รอ standby นะคะได้อ่าโอเค
ค่ะเอาล่ะตอนนี้นะมาถึงรางวัลสำคัญที่หลายคนเนี่ย
อ่ะมา ใช่
ลุ้นกันมากเลยนะคะเพราะว่า
เออ